เลิกแล้วพี่
แค่มาเขาไม่เล่นกับมึง OC
เลิกแล้วพี่จุ่มเลิกแล้ว
เพราะว่าไม่มีตังค์
ไม่ใช่
ทำแตก
ไม่ใช่ลุงพูดแรงเกิน
เมื่อกี้นี้เพิ่งคุยกันเรื่องโอซง OC นะ
ไม่ใช่
ทำไมทำนิสัยแบบนี้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ลุงไม่ได้เป็นอย่างไม่อยากให้อย่างนั้น
แล้วเป็นแบบไหนอะ
ปกติ ลุงอย่าพูดให้มันเป็นประเด็นนี้มันไม่มีอะไร
พูดเป็นประเด็นยังไงกูแค่สงสัยแล้วก็ถามไปไง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรปกติ
เฮ้ยไอเซิร์กมันเครียดอะไม่มีใครคือเขาไม่เล่นกับ OC กับมันอะมึงมาปลอบมันดิ
โอ้โห
ดีเพื่อนเซิร์ก
ไม่เป็นไรเซิร์ฟ
โอ้โหลุงพูดมาแบบนี้
จีมึงว่าไงวะจีแล้วมันต้องทำไงอะจี
มันคุย IG มันบอกผมจะไม่ OC อะไรลุง
มันไม่ OC คือผู้หญิงเขาไม่ต้องการ OC กับมัน
โอ้โห
อ๋อเอาแต่มันทัก IG เขาไปนี่
มันแค่ทักเฉยๆไง
แต่เขาไม่ตอบเหรอ
ลุงพูดแบบนี้มันทำให้ผมดูแย่มากเลยนะ
เขาบอก IC แปลว่า
โอ้เซิร์ฟทำไมมึงทำแบบนั้นน่ะไอ้เหี้ย
มันแปลว่า in Discord นะครับ
ใช่เหรอ
แบบนี้มันเสียหน้านะเว้ยในความคิดกูอะมึงเสียหน้าป่ะ
โอ้โหกอดเซิร์ฟ
ไอ้เซิร์ฟไม่ต้องเครียด
พี่
เดชอบใหญ่เลย โอเค
โอ้โหตะแก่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 
เร็ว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 
โอ้จะเป็นชู้ได้ไงในเมื่อเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
กดเดกดเดกดเด
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
กูรู้นี่เหี้ยในกลุ่มมีคนลงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยได้สัส
อดีลงกลุ่มเลยเหรอ
โอ้ยเซิร์ฟไอ้เหี้ยเจ็บจัด
ได้น้องได้น้องไอ้ยอนเนี่ย
มันใช่เวลามาเต้นไหมเนี่ย
ได้เลยน้อง
ไม่ลุงโอ้โหลุงไปพูดแบบนี้ผมเสียหายหมด
เสียหายอะไรไม่ก็พูดเล่นพูดหยอกเชื่อกูด้วยไง
ใช่พวกเนี้ยมันไม่เชื่อหรอกแต่ในหัวลุง
ในหัวกูมันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้สัตว์